คุณเคยสงสัยไหม ความรักที่เราเชื่อว่ามั่นคง จะสั่นคลอนเพียงเพราะความลับเพียงครั้งเดียวได้อย่างไร คืนนี้เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ที่รักสามีสุดหัวใจ แต่กลับหลงไปในความปรารถนาที่เธอไม่อาจต้าน และความลับนั้นกำลังเปลี่ยนชีวิตทุกคนรอบตัวเธอ คุณจะได้เห็นความรัก ความผิดบาป และความลับที่เมื่อเปิดเผยแล้ว จะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีของเรื่องนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด และตอนจบอาจทำให้คุณตกใจจนพูดไม่ออก ฉันยืนอยู่ริมระเบียงบ้าน ลมเย็นพัดมากระทบหน้า กลิ่นดอกไม้จากสวนลอยเข้ามา หัวใจฉันเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาอยู่ตรงนั้น ในแสงไฟสลัวของคาเฟ่เล็กๆ รอยยิ้มของเขาทำให้ฉันใจสั่น มือของเขาสัมผัสมือฉันเบาๆ อุ่นกว่าที่ฉันคิด สายตาของเราประสานกัน เหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ ฉันลืมทุกสิ่ง ลืมคำสัญญา ลืมสามีที่อยู่ห่างไปไม่กี่ก้าว เสียงหัวเราะของเขาดังก้องอยู่ในหู ทำให้ฉันลืมความผิดบาป ฉันลอบมองนาฬิกา รู้ว่าฉันมีเวลาเพียงไม่กี่นาที เราก้าวเข้ามาใกล้กัน หัวใจเต้นรัว ปากของเขาใกล้กับฉันมากขึ้น ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของเขา รสหวานของไวน์บนริมฝีปากเขา ทุกอย่างดูเหมือนฝัน แต่ความจริงก็หนักหน่วงอยู่ข้างหลัง ภาพสามีของฉันในห้องนอนลอยเข้ามา ทำให้ฉันสะดุ้ง แต่ความรู้สึกตอนนี้ลึกเกินกว่าจะห้ามใจ มือของฉันสัมผัสเส้นผมของเขา ลมพัดเบาๆทำให้ผมปลิว ฉันได้กลิ่นน้ำหอมของเขา กลิ่นที่ทำให้ใจฉันละลาย เขากระซิบข้างหูฉัน คำพูดของเขาร้อนแรง ฉันเผลอหลับตา ปล่อยให้ความรู้สึกพาไป ลืมทุกอย่างรอบตัว แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฉันละสายตาจากเขา หน้าจอโทรศัพท์แสดงชื่อสามีของฉัน ความตื่นตระหนกแล่นเข้ามา ใจฉันขาดออกเป็นเสี่ยงๆ ฉันดึงตัวเองออกจากอ้อมกอดเขา สายตาเขามองฉัน เต็มไปด้วยความสับสนและความเข้าใจผิด หัวใจฉันสับสน รักและผิดบาปปะปนกัน ฉันลอบมองไปรอบๆ คาเฟ่เต็มไปด้วยแสงไฟอุ่น ผู้คนหัวเราะราวกับไม่รู้ความจริง แต่ในใจฉันเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกลมหายใจเหมือนหนักเกินไป ฉันรู้ตัวว่า ฉันกำลังเล่นกับไฟ แต่หัวใจของฉันไม่ยอมฟังเหตุผล ความรักความปรารถนาและความลับกำลังประสานกันอย่างอันตราย ฉันก้าวออกจากคาเฟ่ ลมเย็นเข้ามากระทบผิว ใจฉันเต้นแรง ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ความผิดบาปตามฉันมาทุกก้าว เขายืนอยู่ข้างประตู สายตาเต็มไปด้วยคำถาม ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูด แต่ก็รู้ว่าทุกสิ่งกำลังจะพังทลาย มือของเขายังยื่นมาหาฉัน แต่ฉันถอยออกมา ความเงียบปกคลุม มีเพียงเสียงลมและเสียงรถยนต์ผ่านไป ฉันหันหลัง เดินไปตามถนนที่เปียกชื้นจากฝน ทุกก้าวเหมือนหนักเกินไป หัวใจฉันเต็มไปด้วยความสับสน ฉันคิดถึงสามี เขานอนอยู่บ้านรอฉัน เขาไม่รู้อะไรเลย ฉันรู้สึกผิด แต่ความปรารถนาที่เพิ่งเกิดขึ้น กลับทำให้ฉันไม่อาจหยุดคิดถึงเขา เมื่อเดินมาถึงสวนสาธารณะ ฉันนั่งลงบนม้านั่งไม้ สายฝนโปรยลงมาเบาๆ กลิ่นหญ้าและดินชื้นอบอวล ฉันหลับตา พยายามควบคุมลมหายใจ แต่ภาพเขายังวงเวียนอยู่ในหัว ฉันนึกถึงสัมผัส ความอุ่นของมือ รสไวน์บนริมฝีปาก ความใกล้ชิดที่ฉันไม่เคยรู้สึกกับสามี ฉันถามตัวเอง นี่คือความรักหรือความหลง หรือเพียงความต้องการที่ฉันปล่อยปละละเลย สายฝนเริ่มหนักขึ้น ฉันลุกขึ้น และเดินกลับบ้าน แต่ใจฉันไม่สงบ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความวิตก ฉันกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้น กลัวความจริงที่จะตามมาหลังคืนนี้ เมื่อเปิดประตูบ้าน ฉันเห็นสามีนั่งอยู่บนโซฟา หน้าตาของเขาเรียบเฉย แต่สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ฉันอยากวิ่งเข้าไปกอด แต่ข้างในมีความลับที่ฉันเก็บไว้ และรู้ว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป เขาลุกขึ้นเดินเข้ามาหา จับมือฉันเบาๆ เหนื่อยไหมวันนี้ เขาถาม ฉันพยักหน้า แต่ไม่กล้าสบตา เพราะรู้ว่าคำถามนั้นกำลังท้าทายความจริงของฉัน ฉันเข้าห้องน้ำ มองตัวเองในกระจก ภาพเงาของฉันสะท้อนออกมา สายตาเต็มไปด้วยความลังเล ริมฝีปากสั่นเครือ ฉันไม่รู้ว่าควรสารภาพหรือเก็บไว้ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในทุกลมหายใจ กลางดึก ฉันได้ยินเสียงมือถือสั่น ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าจอ ฉันหยิบขึ้นมาอย่างลังเล ข้อความสั้นๆ ฉันคิดถึงเธอ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุด ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่น แต่ก็กลัวจนมือเย็น ฉันตอบกลับ ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่กลับพุ่งขึ้น ฉันรู้ว่าฉันกำลังจมลึกลงไป แต่ในเวลาเดียวกัน ความตื่นเต้นก็ทำให้ฉันลืมทุกอย่างรอบตัว ฉันหลับตา คิดถึงสัมผัสของเขา และลมหายใจที่ร้อนแรงใกล้ใบหน้า เช้าวันต่อมา ฉันพยายามทำตัวเหมือนปกติ แต่สายตาของสามีจับจ้องฉัน ราวกับเขารู้สึกถึงบางสิ่ง ฉันหลบสายตา แต่ความรู้สึกผิดก็กัดกินใจ ช่วงบ่าย ฉันได้พบเขาอีกครั้ง ตรงสวนสาธารณะ เราสบตากัน ความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ กลับกลายเป็นความเร่าร้อน ฉันก้าวเข้าไปใกล้ แต่มีความลังเลแทรกอยู่ ฉันไม่ควรทำแบบนี้ ฉันกระซิบ แต่เสียงของฉันสั่น เขายิ้มเบาๆ และจับมือฉันอีกครั้ง ความอุ่นทำให้ฉันใจอ่อน ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทาง เมื่อเดินกลับบ้าน ฉันรู้ตัวว่า ทุกสิ่งที่ทำไปกำลังซ่อนความลับไว้ สามีของฉันอาจไม่รู้ตอนนี้ แต่สักวัน ความจริงจะต้องปรากฏ คืนหนึ่ง ฉันตัดสินใจสารภาพ นั่งลงข้างสามี และเล่าเรื่องทั้งหมด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุด น้ำตาไหลลงมา เขาเงียบ มองฉันด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ความเงียบยาวนานจนฉันกลัว ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เสียงเขาสั่น ฉันพยายามอธิบาย ความรักความเหงาความปรารถนา ทุกคำพยายามให้เขาเข้าใจ แต่ความเจ็บปวดในสายตาเขา ฉันไม่สามารถลบออกได้ วันต่อมา เรานั่งด้วยกันเงียบๆ แต่บรรยากาศเปลี่ยนไป ความรักยังอยู่ แต่เต็มไปด้วยรอยแผลลึก ฉันรู้ว่าความไว้วางใจต้องสร้างขึ้นใหม่ และความสัมพันธ์ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ แต่ทุกครั้งที่เขายิ้มให้ฉัน หรือจับมือฉัน หัวใจฉันยังเต้นแรง เหมือนครั้งแรก ความรักและความผิดบาปประสานกัน ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยาก แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง วันถัดมา ฉันตื่นแต่เช้า ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาในห้อง หัวใจฉันยังคงเต้นแรง ความคิดถึงเขายังคงวงเวียน ฉันเห็นสามีเตรียมกาแฟ ใบหน้าเรียบเฉยแต่แววตายังเต็มไปด้วยความสงสัย ฉันพยายามทำตัวปกติ แต่ทุกคำพูดล้วนหนักอึ้ง ไปทำงานเถอะ เขาพูดเบาๆ ฉันพยักหน้า แต่ข้างในใจเต็มไปด้วยความวิตก ทุกย่างก้าวเหมือนเดินบนเชือกที่บางและเปราะ ตลอดทั้งวัน ฉันพยายามทำงานตามปกติ แต่ทุกสายตาของเพื่อนร่วมงาน ทุกเสียงรอบตัว ทำให้ฉันจดจ่อไม่ได้ ภาพเขายังคงปรากฏในหัว รอยยิ้มความอ่อนโยน และสัมผัสที่ฉันไม่สามารถลืม ช่วงบ่าย ฉันได้รับข้อความจากเขา คืนนี้ฉันอยากเจอเธอ หัวใจฉันสั่น มือสั่นขณะพิมพ์ตอบ ฉันก็อยากเจอ ความตื่นเต้นผสมความกลัว ฉันรู้ว่ากำลังเดินบนเส้นทางที่อันตราย แต่หัวใจฉันไม่ยอมฟังเหตุผล ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเร่าร้อน เมื่อถึงเวลา ฉันสวมเสื้อผ้าเรียบร้อย แต่สายตาไม่อาจซ่อนความรู้สึกได้ เดินออกจากบ้าน และนัดพบเขาที่สวนสาธารณะอีกครั้ง เขายืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ แสงแดดสาดผ่านใบไม้ ทำให้ใบหน้าเขาดูอบอุ่นและอ่อนโยน ฉันเดินเข้าไป หัวใจเต้นรัว แต่ก็เต็มไปด้วยความกลัว เรานั่งลงบนม้านั่งไม้ สายตาประสานกัน มือของเขายื่นมาจับมือฉัน ความอบอุ่นทำให้ฉันใจอ่อน แต่ข้างในมีเสียงเตือน ความผิดบาปกำลังตามมาทุกก้าว ฉันคิดถึงเธอทุกวัน เขากระซิบ ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง ความปรารถนาที่ซ่อนอยู่หลุดออกมา ฉันเอนตัวไปใกล้ และลืมทุกสิ่งรอบตัว แต่ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่น สามีส่งข้อความมา กลับบ้านเร็วหน่อย ฉันกลัวจนตัวแข็ง รู้ว่าความลับอาจถูกเปิดเผย ฉันถอนมือออกจากเขา หัวใจเต้นแรง เขามองฉันด้วยสายตาไม่เข้าใจ ฉันพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความสับสน เมื่อเดินกลับบ้าน ฉันเห็นสามีนั่งรออยู่ สายตาเขาจับจ้องฉัน เต็มไปด้วยความเงียบ หัวใจฉันปั่นป่วน ความรักและความผิดบาปประสานกัน คืนเดียวกัน ฉันนั่งอยู่บนโซฟา หัวใจสับสน มือสั่นขณะถือแก้วน้ำ เสียงฝนเริ่มโปรยปรายบนหลังคา กลิ่นดินชื้นอบอวลในบ้าน ฉันหลับตา พยายามสงบใจ แต่ใจฉันไม่สงบ ภาพเขากลับมาครอบงำ สัมผัสความอ่อนโยนรอยยิ้ม ทุกสิ่งกระตุ้นความปรารถนา ฉันรู้ว่าฉันกำลังตกหลุมรักอย่างไม่อาจหยุด กลางดึก ฉันตัดสินใจโทรหาเขา เสียงเขาอบอุ่นเมื่อรับสาย เราพูดคุยยาวนาน ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความรู้สึก ความใกล้ชิดทำให้ฉันลืมทุกอย่างรอบตัว แต่ก็รู้ว่าทุกวินาทีเต็มไปด้วยอันตราย วันรุ่งขึ้น สามีของฉันเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลง สายตาเขาจับจ้องฉันมากขึ้น ทุกคำพูดของฉันถูกตรวจสอบ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ฉันรู้ว่าความลับกำลังจะถูกเปิดเผย ฉันพยายามทำตัวเหมือนเดิม แต่ทุกการเคลื่อนไหว ทุกรอยยิ้ม เต็มไปด้วยความหนักอึ้ง ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเดินบนเส้นเชือกบางๆ ที่ปลายเส้นมีหน้าผาแห่งความผิดบาป ค่ำคืนหนึ่ง เขาเข้ามานั่งข้างฉัน และจับมือฉัน ฉันรู้ว่าเธอมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุด น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้อีก ความเงียบเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงฝนข้างนอกดังเป็นจังหวะ ฉันสารภาพทุกสิ่ง ทุกความสัมพันธ์ที่ฉันซ่อน ทุกความปรารถนา ทุกความผิดพลาด เขานิ่งฟัง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันกลัวคำพูดของเขา กลัวความจริงที่จะตามมา ฉันไม่เข้าใจทำไม เขาพูดเบาๆ น้ำตาไหลลงแก้ม หัวใจฉันสลาย รู้ว่าความรักครั้งนี้กำลังสั่นคลอน เช้าวันถัดมา เราอยู่ด้วยกันในความเงียบ ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความระแวง ความรักยังอยู่ แต่เต็มไปด้วยรอยแผลลึก ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยาก แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ในช่วงบ่าย ฉันพบเขาอีกครั้ง เราสบตากัน ทุกความรู้สึกพุ่งขึ้น ฉันก้าวเข้าใกล้ แต่ก็เต็มไปด้วยความกลัว เราจับมือกัน และรู้ว่าทุกการตัดสินใจ ต้องพาเราไปสู่สิ่งที่ไม่อาจคาดคิด คืนหนึ่ง ฉันเห็นข้อความในโทรศัพท์เขา สายตาฉันสั่น หัวใจแทบหยุดเต้น ข้อความนั้นสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย เราต้องเจอกันอีกครั้ง ฉันรู้ว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่หัวใจไม่อาจหยุด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความปรารถนา ฉันรู้ว่าในทุกความผิดพลาด ความรักและความลับจะพาเราไปสู่จุดสุดยอด จุดที่ไม่มีใครคาดคิด วันต่อมา ฉันตื่นเช้าเหมือนทุกวัน แต่หัวใจฉันไม่สงบ ความคิดถึงเขายังคงวงเวียน ราวกับเป็นเงาไม่จางหาย ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามา ใบไม้แกว่งไปมาเบาๆ แต่ในใจฉันกลับสับสน ทุกสิ่งดูปกติแต่ฉันรู้สึกผิดปกติภายใน สามีของฉันเดินเข้ามา รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่น แต่ฉันรู้ว่ามีอะไรบางอย่างในสายตา เขาจับมือฉันเบาๆ เช้านี้เธอสบายดีไหม คำถามง่ายๆแต่ทำให้ฉันใจเต้นแรง ฉันพยักหน้า พยายามทำตัวปกติ แต่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคำพูดล้วนต้องระมัดระวัง เพราะฉันรู้ว่าความลับอาจเปิดเผยทุกเมื่อ ตลอดทั้งวัน ฉันพยายามทำงานตามปกติ แต่ทุกเสียงทุกสายตาทำให้ฉันจดจ่อไม่ได้ ภาพเขายังคงวงเวียนอยู่ในหัว รอยยิ้มสัมผัสความอ่อนโยน ทุกสิ่งทำให้ฉันใจอ่อน ช่วงบ่าย ฉันได้รับข้อความจากเขา คืนนี้เราเจอกันไหม หัวใจฉันสั่น มือสั่นขณะพิมพ์ตอบ ฉันก็อยากเจอ ความตื่นเต้นผสมความกลัว ฉันรู้ว่ากำลังเดินบนเส้นทางอันตราย แต่หัวใจฉันไม่ยอมฟังเหตุผล ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเร่าร้อน เมื่อถึงเวลา ฉันสวมเสื้อผ้าเรียบร้อย แต่สายตาไม่สามารถซ่อนความรู้สึกได้ ฉันเดินออกจากบ้าน ไปตามถนนที่เปียกชื้นจากฝน ทุกก้าวเหมือนหนักเกินไป เขารออยู่ในสวนสาธารณะ ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ แสงไฟสลัวทำให้ใบหน้าเขาดูอบอุ่น ฉันเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรง แต่เต็มไปด้วยความกลัว เรานั่งลงบนม้านั่งไม้ สายตาประสานกัน มือของเขายื่นมาจับมือฉัน ความอบอุ่นทำให้ฉันใจอ่อน แต่ข้างในมีเสียงเตือน ความผิดบาปกำลังตามมาทุกก้าว ฉันคิดถึงเธอทุกวัน เขากระซิบเบาๆ ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง ความปรารถนาที่ซ่อนอยู่หลุดออกมา ฉันเอนตัวไปใกล้ และลืมทุกสิ่งรอบตัว แต่ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่น สามีส่งข้อความมา กลับบ้านเร็วหน่อย ฉันกลัวจนตัวแข็ง รู้ว่าความลับอาจถูกเปิดเผย ฉันถอนมือออกจากเขา หัวใจเต้นแรง เขามองฉันด้วยสายตาไม่เข้าใจ ฉันพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความสับสน เดินกลับบ้าน ฉันเห็นสามีนั่งรออยู่ สายตาเขาจับจ้องฉัน เต็มไปด้วยความเงียบ หัวใจฉันปั่นป่วน ความรักและความผิดบาปประสานกัน กลางดึก ฉันนั่งอยู่บนโซฟา หัวใจสับสน มือสั่นขณะถือแก้วน้ำ เสียงฝนโปรยปรายบนหลังคา กลิ่นดินชื้นอบอวลในบ้าน ฉันหลับตา พยายามสงบใจ แต่ใจฉันไม่สงบ ภาพเขากลับมาครอบงำ สัมผัสความอ่อนโยนรอยยิ้ม ทุกสิ่งกระตุ้นความปรารถนา ฉันรู้ว่าฉันตกหลุมรักอย่างไม่อาจหยุด กลางดึกอีกคืนหนึ่ง ฉันตัดสินใจโทรหาเขา เสียงเขาอบอุ่นเมื่อรับสาย เราพูดคุยยาวนาน ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความรู้สึก ความใกล้ชิดทำให้ฉันลืมทุกอย่างรอบตัว แต่ก็รู้ว่าทุกวินาทีเต็มไปด้วยอันตราย วันรุ่งขึ้น สามีเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลง สายตาเขาจับจ้องฉันมากขึ้น ทุกคำพูดของฉันถูกตรวจสอบ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ฉันรู้ว่าความลับกำลังจะถูกเปิดเผย ฉันพยายามทำตัวเหมือนเดิม แต่ทุกการเคลื่อนไหวทุกรอยยิ้ม เต็มไปด้วยความหนักอึ้ง ฉันเหมือนเดินบนเส้นเชือกบางๆ ปลายเส้นเป็นหน้าผาแห่งความผิดบาป ค่ำคืนหนึ่ง เขานั่งข้างฉัน และจับมือฉัน ฉันรู้ว่าเธอมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุด น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้อีก ความเงียบเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงฝนข้างนอกดังเป็นจังหวะ ฉันสารภาพทุกสิ่ง ทุกความสัมพันธ์ที่ฉันซ่อน ทุกความปรารถนา ทุกความผิดพลาด เขานิ่งฟัง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันกลัวคำพูดของเขา กลัวความจริงที่จะตามมา ฉันไม่เข้าใจทำไม เขาพูดเบาๆ น้ำตาไหลลงแก้ม หัวใจฉันสลาย รู้ว่าความรักครั้งนี้กำลังสั่นคลอน วันรุ่งขึ้น เราอยู่ด้วยกันในความเงียบ ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความระแวง ความรักยังอยู่ แต่เต็มไปด้วยรอยแผลลึก ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยาก แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ในช่วงบ่าย ฉันพบเขาอีกครั้ง เราสบตากัน ทุกความรู้สึกพุ่งขึ้น ฉันก้าวเข้าใกล้ แต่ก็เต็มไปด้วยความกลัว เราจับมือกัน และรู้ว่าทุกการตัดสินใจ ต้องพาเราไปสู่สิ่งที่ไม่อาจคาดคิด คืนหนึ่ง ฉันเห็นข้อความในโทรศัพท์เขา สายตาฉันสั่น หัวใจแทบหยุดเต้น ข้อความนั้นสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย เราต้องเจอกันอีกครั้ง ฉันรู้ว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่หัวใจไม่อาจหยุด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความปรารถนา ฉันรู้ว่าในทุกความผิดพลาด ความรักและความลับจะพาเราไปสู่จุดสุดยอด จุดที่ไม่มีใครคาดคิด กลางคืนลึก ฉันนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองแสงไฟเมืองที่ระยิบระยับ หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกลัวและความปรารถนา ข้อความจากเขายังคงวงเวียนในใจ ทุกตัวอักษรเหมือนสายใยที่ดึงฉันไป ฉันรู้ว่าตัวเองกำลังจมลงในความลับ แต่หัวใจไม่อาจห้ามความรู้สึกได้ ฉันลุกขึ้น เดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เลือกชุดที่จะใส่คืนนี้ มือสั่นขณะจับผ้าสีอ่อน ลมหายใจสั้นและไม่สม่ำเสมอ ความตึงเครียดก่อกินร่างกาย เวลาเดินช้า ฉันออกจากบ้าน เดินผ่านถนนเปียกฝน ทุกเสียงก้องกังวานในหัว ฝีเท้าตัวเองหนักเกินกว่าที่ควร หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เขารออยู่ที่สวนสาธารณะ ใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงไฟสลัวกระทบใบหน้าเขา รอยยิ้มอ่อนโยนเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ฉันเห็นแววตาที่ซ่อนความเจ็บปวด ความตึงเครียดก่อตัวขึ้นในหัวใจฉัน เรานั่งใกล้กัน มือของเขาสัมผัสมือฉันเบาๆ ความอบอุ่นทำให้ใจฉันละลาย แต่ก็เต็มไปด้วยความกลัว ฉันรู้ว่าทุกสัมผัสคือไฟที่พร้อมเผาทุกสิ่ง ฉันคิดถึงเธอทุกวัน เขากระซิบข้างหู ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่น ลมหายใจเขาเป่ารดผิว หัวใจฉันเต้นรัว ความปรารถนาครอบงำทุกความคิด แต่เสียงโทรศัพท์สั่นทำให้ฉันสะดุ้ง ข้อความจากสามี กลับบ้านเลย ฉันรู้ว่าความลับกำลังถูกคุกคาม ฉันถอนมือออกจากเขา หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตก กลับมาถึงบ้าน สามีนั่งรออยู่ สายตาจับจ้องฉัน เต็มไปด้วยความสงสัยและความเหนื่อยล้า ฉันพยายามยิ้ม แต่ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจ กลางดึก ฉันนั่งอยู่บนโซฟา มองฝนโปรยปรายบนหลังคา เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นดินชื้นอบอวลในบ้าน ฉันหลับตา แต่ภาพเขายังคงครอบงำหัวใจ ฉันโทรหาเขาอีกครั้ง เสียงเขาอบอุ่นเมื่อรับสาย เราพูดคุยยาวนาน ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความรู้สึก ความใกล้ชิดทำให้ฉันลืมทุกสิ่งรอบตัว แต่ก็รู้ว่าทุกวินาทีเต็มไปด้วยอันตราย เช้าวันต่อมา สามีสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง สายตาจับจ้องฉันมากขึ้น ทุกคำพูดถูกตรวจสอบ ความตึงเครียดก่อตัว ฉันรู้ว่าความลับกำลังจะเปิดเผย ฉันพยายามทำตัวเหมือนเดิม แต่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง เหมือนเดินบนเชือกบางๆ ที่ปลายเส้นเป็นหน้าผาแห่งความผิดบาป ค่ำคืนหนึ่ง สามีเข้ามานั่งข้างฉัน จับมือฉันแน่น ฉันรู้ว่าเธอมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุด น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้อีก ฉันสารภาพทุกสิ่ง ทุกความสัมพันธ์ที่ซ่อน ทุกความปรารถนา ทุกความผิดพลาด เขานิ่งฟัง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันกลัวคำพูดของเขา กลัวความจริงที่จะตามมา ฉันไม่เข้าใจทำไม เขาพูดเบาๆ น้ำตาไหลลงแก้ม หัวใจฉันสลาย รู้ว่าความรักครั้งนี้กำลังสั่นคลอน วันต่อมา เราอยู่ด้วยกันในความเงียบ ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความระแวง ความรักยังอยู่ แต่เต็มไปด้วยรอยแผลลึก ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยาก แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ช่วงบ่าย ฉันพบเขาอีกครั้ง เราสบตากัน ทุกความรู้สึกพุ่งขึ้น ฉันก้าวเข้าใกล้ แต่ก็เต็มไปด้วยความกลัว เราจับมือกัน และรู้ว่าทุกการตัดสินใจ ต้องพาเราไปสู่สิ่งที่ไม่อาจคาดคิด คืนหนึ่ง ฉันเห็นข้อความในโทรศัพท์เขา สายตาฉันสั่น หัวใจแทบหยุดเต้น ข้อความนั้นสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย เราต้องเจอกันอีกครั้ง ฉันรู้ว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่หัวใจไม่อาจหยุด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความปรารถนา ฉันรู้ว่าในทุกความผิดพลาด ความรักและความลับจะพาเราไปสู่จุดสุดยอด จุดที่ไม่มีใครคาดคิด คืนวันหนึ่ง เขามารอฉันที่ริมแม่น้ำ แสงไฟจากสะพานสะท้อนน้ำ ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฝัน หัวใจฉันเต้นแรง ทุกก้าวเข้าหาเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เรายืนใกล้กัน มือของเขาจับมือฉันแน่น สายตาประสานกัน เหมือนโลกหยุดหมุน ลมพัดเบาๆ ใบไม้แกว่งไปมา ฉันรู้สึกถึงทุกสัมผัส ทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความเร่าร้อนและความกลัว เขากระซิบข้างหู คืนนี้เป็นของเรา ฉันใจเต้นแรงจนแทบหยุด แต่ข้างในเต็มไปด้วยความสงสัยและผิดบาป ทุกสัมผัสคือไฟที่พร้อมเผาทุกสิ่ง แต่ก็ไม่อาจต้านความปรารถนาได้ ฉันเผลอหลับตา ปล่อยให้ทุกอย่างพาไป ลืมทุกความจริงรอบตัว ลืมสามีที่รออยู่ที่บ้าน ลืมคำสัญญา ทุกอย่างรวมอยู่ในความรักและความผิดบาป ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสามี ฉันรู้ว่าเธออยู่กับเขา หัวใจฉันหยุดเต้น โลกเหมือนหมุนเร็วและช้าไปพร้อมกัน ความลับแตกสลาย น้ำตาไหลออกมา ความรักความปรารถนาความผิดบาป ทั้งหมดผสมปนเปกันจนยากจะจัดการ เขามองฉัน เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ ฉันไม่อาจพูดอะไร ทุกคำพูดติดคอ ฉันเพียงยืนก้มหน้า หัวใจเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ความเงียบครอบงำ แม่น้ำสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ แต่ความสวยงามไม่สามารถเยียวยาความเจ็บปวด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความผิดบาป ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่มีวันเหมือนเดิม หลังจากเหตุการณ์ริมแม่น้ำ ฉันกลับบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้ง สามีของฉันนั่งรออยู่ในห้องนั่งเล่น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็แฝงความเข้าใจบางอย่าง ฉันก้มหน้า ไม่กล้าสบตา น้ำตายังคงไหลออกมา ทุกคำพูดที่อยากพูด ติดอยู่ในลำคอ ฉันรู้ตัวว่า ความผิดพลาดของฉันไม่สามารถย้อนกลับได้ เขาลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้ จับมือฉันเบาๆ ฉันเจ็บ แต่ฉันยังรักเธอ เสียงเขาสั่นเครือ ความรู้สึกเจ็บปวดเต็มไปทั้งบ้าน แต่ในเวลาเดียวกัน มีความรักบางอย่างที่ยังคงอยู่ ฉันพยักหน้า น้ำตายังคงไหล แต่หัวใจเริ่มสงบ ฉันรู้ว่าต้องยอมรับผลของการกระทำ และเริ่มต้นใหม่อย่างตรงไปตรงมา เรานั่งลงด้วยกัน พูดคุยอย่างตรงไปตรงมา ทุกความรู้สึก ทุกความเจ็บปวด ทุกความปรารถนา ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างจริงใจ เขาบอกฉัน เราต้องเริ่มใหม่ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อเราเอง คำพูดนั้นเหมือนแสงสว่างในความมืด ทำให้หัวใจฉันอบอุ่นขึ้นบ้าง ฉันขอโทษเขา จากใจจริง เขากอดฉันแน่น เราไม่พูดอะไรมาก เพราะบางครั้ง ความเงียบก็สามารถเยียวยาแผลในใจได้มากกว่าคำพูดใดๆ หลายวันผ่านไป ความตึงเครียดค่อยๆคคลาย เรากลับมาเดินเล่นด้วยกัน พูดคุยหัวเราะ แม้หัวใจยังคงสั่นไหวจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ความรักเริ่มถูกสร้างใหม่ บนพื้นฐานของความจริงใจและความเข้าใจ ฉันเรียนรู้ว่า ความรักไม่ใช่เพียงความปรารถนา แต่ยังหมายถึงความรับผิดชอบ การให้อภัย และการเดินไปด้วยกันแม้หลังจากความผิดพลาด คืนหนึ่ง เรานั่งอยู่บนระเบียง มองแสงดาว ลมพัดเบาๆ หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ และความหวังใหม่ ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจไม่ง่าย แต่เราจะเดินไปด้วยกัน ด้วยความรักและความจริงใจ ทุกความลับที่เคยมี ตอนนี้ถูกปล่อยไป เพื่อเปิดโอกาสให้หัวใจได้เริ่มต้นใหม่ ความรักของเรายังคงอยู่ แต่ไม่เหมือนเดิม มันลึกซึ้งขึ้น แน่นแฟ้นขึ้น และเต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉันยิ้มให้เขา และเขายิ้มตอบ ทั้งสองหัวใจเต้นพร้อมกัน ท่ามกลางแสงดาว เรารู้ว่า แม้จะผ่านความผิดพลาด ความรักก็ยังสามารถเยียวยา และให้โอกาสใหม่แก่หัวใจ